นี่นะครับผมเหรียญ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ นี่เป็นเหรียญนางกวัก เหรียญนางกวักหลวงปู่เมานะครับวัดสี่เหลี่ยม ก็ เป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ จะสร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ หายากนะครับหายาก ปู่เมาสี่เหลี่ยมนะครับเหรียญนี้วันนี้นำมา ถ่ายให้ชมนะครับเรื่องของตัวตัดนะครับผม ราคาก็ อยู่ที่หลักพัน ต้นๆนะครับถึงพันกลางๆนี่ครับ ด้านข้างหายากนะครับรุ่นนี้ สร้างเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้น เดี๋ยวชมใกล้ๆครับนี่ รายละเอียดนะครับนี่ ความคมชัดต่างๆนะครับ ใบหน้าแม่นางกวัก นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะมือนะครับนี่คมมาก คมชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้มีเส้นแตก นะครับออกมา พื้นเหรียญ เอ่อ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับนี่ คูณซับนะครับผม มีเส้นขนแมวนะครับแตกบางๆนะครับตรงนี้ ด้านล่างก็มีข้อความว่าเศรษฐีนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับนี่ งองูมีเส้นแตกคมๆนะครับแบบนี้ มั่นคงครับ ก็สภาพพอสวยนะครับเหรียญนี้ผ่านการใช้งาน ครับลักษณะใต้ฐาน ลักษณะรูเจาะนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีถุงโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็มีอักขระเลขยันต์นะครับด้านข้างก็จะเป็น หลวงข้าวนะครับนี่ ส่องให้ดู ขอสวยนะครับเหรียญนี้นี่เลขเก้าคมชัดเจนนะครับผม ดูเจาะ ปิ้นตั้งธรรมชาตินะครับ ขอบมีการปิ้นนะครับ ขอบเหรียญมีการปิ้นตั้งนะครับ อักขระเลขยันต์นะครับนี่คมชัดเจน นี่นะครับผม เหรียญนี้ปั๊มขยื่นนะครับนี่เหรียญอยู่ตรงนี้ ปั๊มขยื่น มาดูที่ ลักษณะขอบตัดนะครับ ปูเมาส์สี่เหลี่ยมครับนี่ตัวตัดฉีก นะครับ เป็นแท่งๆแท่งๆนะครับฝั่งนี้ เป็นแท่งๆแท่งๆอีกฝั่งนึงนะครับ นี่ครับลักษณะขอบตัด ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญนางกวักหลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ นี่เพราะ ไม่มีชื่อไม่มีอะไรบอกนะครับเผื่อเจอในราคา ถูกๆนะครับก็สามารถเช่าหามาทำกำไรต่อได้นะครับนี่ หลักพันนะครับแบบนี้ หลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม